บลวดลายที่นำลายไทยมาประยุกต์ใช้ให้เกิดลวดลายที่วิจิตรพิสดารหรือว่าน่าสนใจนะครับ สิ่งสำคัญคือเราจะต้องศึกษาองค์ประกอบต่างๆก่อนนะ ไม่ว่าจะเป็นองค์ประกอบเรื่องรูปทรงต่างๆที่เราจะนำไปใช้ อย่างเช่นลวดลายนี้นะครับ เราก็จะออกแบบเป็นโลโก้หรือตราสัญลักษณ์นะ เพื่อที่จะนำไปใช้อาจจะเป็นลวดลายเสื้อนะครับ หรือว่าลวดลายประดับตามอุปกรณ์ต่างๆ อย่างเช่นแก้วชามจานอะไรพวกนี้นะ ก็ได้นะ เพราะฉะนั้น เราต้องคำนึงก่อนว่าลายที่เราวาดเนี่ยจะไปทำอะไรอย่างไร ส่วนหนึ่งก็คือเราต้องการสื่อสารอะไรนะครับ อันนี้ผมก็ต้องการสื่อสารลวดลายที่มีความเป็นธรรมชาติ คือสัตว์นะ อาจจะเป็นกวาง วันนี้ผมเลือกเป็นกวางนะ แล้วก็จะมีลวดลายประดับนะครับ โดยที่ผมจะให้ส่วนที่ลักษณะที่มีการเคลื่อนไหวโค้งคล้ายๆกับลายไทยนะ ให้เป็นลวดลายก็คือส่วนเขากวาง